สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาพบกับพี่ก้องนะครับ หรือว่าพี่ประยูรแตงทรัพย์นะครับ วันนี้เป็นวันที่เรา มาเก็บเกี่ยวข้าวกันนะครับ พี่ก้อง สวัสดีครับพี่ก้องครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากเรารอคอยมาร่วม4 เดือนนะครับ เห็นผลผลิตวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ดีครับรู้สึกว่าดีข้าวก็ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมก็อาจจะมีบ้างเพราะปีนี้ลมแรงนิดหน่อย แต่ถือว่ายังได้ผลดีเปียกสลับแห้งครับ
ไหนขอดูดวงนะครับพี่ก้องครับ
ครับ ครับชัดๆครับมันข้าวมันค่อนข้างแห้งแล้ว ตอนนี้ต่อไปก็ความชื้นก็ไม่เกิน 16-17% เองเนี่ย
อันนี้รวงข้าวสวยมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ก้องจะโชว์ถอนกอด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม อย่างคงน่าจะถอนไว้อยู่ครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ โอเคอันนี้ก้อนนี้ดีกว่ามันจะใหญ่ไปได้ถอนไม่ไหว โอ้โหอย่างแน่นตึกเลยครับ แน่นมากครับโอ้โหนี่ครับ
อันนี้ยังแข็งแรง
ครับ
ตั้งแต่โคนยันรวงนะครับ
ครับดินติดเยอะมากหนักมากครับ
ก็อันนี้เป็นผลจากแปลงนา
ครับ
ที่ใช้เทคนิคการปักดำแล้วก็
ขออนุญาตครับหนัก
หนัก <laughs>
หนัก มาก
ก็ใช้เทคนิคปักดำแล้วก็มีการใช้เปียกสลับแห้งแกล้งข้าว
ใช่เปียกสลับแห้ง
นะครับต้นข้าวแข็งแรง
ครับ ลดปุ๋ยลดยาเรื่องยานี่ลดแน่นอน ปุ๋ยลดแน่นอน ไร่ไม่เกิน20 โลแล้วตอนนี้ แต่ถ้าขอให้ไม่เผาฟางนะถ้าเผาฟางก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่ก้องครับ
ครับสวัสดีครับ